แมนยูสไตล์เรื่องราวของปีศาจแดงที่ไม่ใช่แค่ข่าว แต่คือความรู้สึกของแฟนบอล ช่องนี้จะพาคุณเจาะลึกทุกแง่มุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งข่าวล่าสุด การซื้อขาย วิเคราะห์เกม ตำนานของทีม และเรื่องเล่าที่คุณอาจไม่เคยรู้
ดราม่าตลาดนักเตะกำลังเดือด บาเยิร์นปฏิเสธฮอยลุนด์ มิลานเดินเกมเร็ว แมนยูจะรั้งหรือยอมปล่อย แถมโรมาโน่ยืนยันซานโชปฏิเสธข้อเสนอจากตุรกี ทั้งหมดนี้คือเรื่องร้อนที่คุณต้องรู้ ไปรับชมให้จบคลิปนะครับ
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคย กับการอัปเดตข่าวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกวันในเวลาเย็นๆ กับช่องแมนยูสไตล์ก่อนไปรับชมกำลังใจทีมงานสุดสำคัญสำหรับผู้ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดของช่องนี้ ก็ขอความกรุณาผู้ชมผู้ฟัง รวมกดไลค์แชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ สมัครสมาชิกช่องกันมาเยอะๆนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ของสโมสรแมนยูอย่างนี้ไปนานๆสำหรับคลิปนี้ยังมีกระแสข่าวของปีศาจแดงมากมาย เราไปเรื่องที่ข่าวแรกเป็นเรื่องอนาคตของราสมุสฮอยลุนกองหน้าของทีม ที่มีแนวโน้มชัดเจนว่าแมนยูคงจะปล่อยออกจากทีม มากกว่าให้อยู่กับทีมต่อไป แต่อย่างไรก็ตามมันไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้น ที่จะมีสโมสรไหนต้องการเขาไปร่วมทีม ไปรับชมสถานการณ์ล่าสุดของกองหน้ารายนี้กันครับ สื่อต่างประเทศรายงานว่าบาเยิร์นมิวนิกได้ปฏิเสธความสนใจในตัวฮอยลุน แต่อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าเอซีมิลานรุกคืบคว้าตัวเด็กผีแดงรายนี้อยู่ วันนี้เรามีข่าวร้อนจากวงการฟุตบอลยุโรปมาฝาก โดยเฉพาะแฟน ๆ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บาเยิร์นมิวนิก และเอซีมิลาน ที่กำลังจับตาดูอนาคตของกองหน้าอย่างราสมุสฮอยลุนศูนย์หน้าทีมชาติเดนมาร์กที่กลายเป็นประเด็นร้อนในตลาดนักเตะช่วงนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลย ข่าวใหญ่ที่เพิ่งหลุดออกมาจากสื่อเยอรมัน ระบุว่าบาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่แห่งบุนเดสลีกาได้ปฏิเสธโอกาสในการเซ็นสัญญากับราสมุสฮอยลุนกองหน้าตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่ตัวแทนของนักเตะได้ยื่นข้อเสนอให้ทีมเสือใต้พิจารณา ตามรายงานจาก Sky Sport เยอรมนี บาเยิร์นรู้สึกว่าพวกเขามีตัวเลือกในแนวรุกที่เพียงพอแล้วในตอนนี้ โดยเฉพาะกับการมีแฮร์รี่เคนเป็นหัวหอกตัวหลัก และเพิ่งจัดการเซ็นสัญญาทางด้านลุยส์ดีอาร์สจากลิเวอร์พูลที่พร้อมสนับสนุนเกมรุกทำให้บาเยิร์นเลือกที่จะไม่เดินหน้าในดีลนี้ ในขณะที่บาเยิร์นถอนตัวทีมที่กำลังมาแรงสุดๆในดีลนี้คือเอซีมิลานทีมยักษ์ใหญ่จากกัลโช่เซเรียอาที่มีข่าวว่าพร้อมคว้าตัวฮอยลุนไปเสริมทัพ รายงานระบุว่ามิลานต้องการทำข้อตกลงในรูปแบบยืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาด ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่พวกเขานิยมใช้ในช่วงหลังเพื่อควบคุมงบประมาณ แต่ที่น่าสนใจคือ ตัวฮอยลุนเองดูเหมือนจะเอนเอียงไปทางการย้ายทีมแบบถาวร หากต้องอำลาโรงละครแห่งความฝันจริง ๆ ก่อนหน้านี้มีกระแสว่าฮอยลุนไม่ค่อยสนใจย้ายไปมิลาน และอยากพิสูจน์ตัวเองกับแมนยูต่อไป แต่สถานการณ์ล่าสุดดูเหมือนจะเปลี่ยนไปแล้วครับ การมาถึงของเบนยามินเชชโกกองหน้าดาวรุ่งที่แมนยูเพิ่งคว้าตัวมาจากแอร์เบเลปซิกก็อาจทำให้ตำแหน่งของฮอยลุนในทีมปีศาจแดงเริ่มสั่นคลอน และนี่อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาพิจารณาการย้ายทีมอย่างจริงจัง ถึงแม้ว่ามิลานจะกลายเป็นทีมเต็งในตอนนี้ แต่โอกาสที่ฮอยลุนจะยังอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อ ก็ยังไม่ถูกตัดออกไปซะทีเดียว ฮอยลุนที่ย้ายมาจากอตาลันตาด้วยค่าตัวราว เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ยังคงเป็นนักเตะที่มีศักยภาพสูง ด้วยวัยเพียง ยี่สิบสอง ปี ความแข็งแกร่ง ความเร็ว และสัญชาตญาณการทำประตูของเขายังคงเป็นที่จับตามอง แต่ด้วยการแข่งขันในตำแหน่งกองหน้าที่สูงขึ้นในทีมผีแดงทำให้แฟนๆ เริ่มสงสัยว่าเขาจะยังเป็นส่วนหนึ่งในแผนของรูเบน อโมรินหรือไม่ สำหรับเอซีมิลาน การคว้าตัวฮอยลุนจะเป็นการเสริมทัพที่น่าตื่นเต้น หลังจากที่พวกเขาต้องการกองหน้าตัวเป้า ที่สามารถแบกความหวังในเกมรุกได้ ฮอยลุนมีประสบการณ์ในเซเรียอาจากสมัยที่เล่นให้อตาลันตาทำให้เขาเข้าใจสไตล์การเล่นในลีกอิตาลีเป็นอย่างดี การย้ายไปมิลานอาจเป็นโอกาสให้เขากลับมาเฉิดฉายอีกครั้งในลีกที่เขาเคยประสบความสำเร็จ เอาล่ะ คำถามที่ผมอยากให้แฟนบอลขบคิด คุณคิดว่าฮอยลุนควรอยู่พิสูจน์ตัวเองกับแมนยูต่อไป หรือย้ายไปมิลานเพื่อโอกาสลงสนามที่มากขึ้น การมาของเบนยามินเชชโก จะส่งผลต่ออนาคตของฮอยลุนกับผีแดงมากแค่ไหน แฟนๆ คิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับ
ข่าวต่อไปเรายังคงตามติดอนาคตของผีแดงคนหนึ่งที่หมดอนาคตกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของรูเบน อาโมริมอย่างชัดเจน ใช่แล้วครับ นั่นก็คือจาดอน ซานโช และอนาคตเขาจะเป็นอย่างไรหลังจากนี้ไปตามติดสถานการณ์ล่าสุดกันครับจาดอน ซานโช ปีกทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบห้า ปีจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังตกเป็นข่าวย้ายทีมแบบไม่หยุดหย่อน ลองคิดดูสิครับ ถ้าคุณเป็นแฟนผีแดง คุณคงรู้ดีว่าซานโชเคยเป็นดาวรุ่งที่ถูกคาดหวังสูง แต่ตอนนี้เขากลายเป็นส่วนเกินในทีม และจุดหมายต่อไปของเขาจะเป็นที่ไหน เรามาเจาะลึกกันเลย ย้อนกลับไปหน่อยครับซานโชย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่าตัวมหาศาลกว่า เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ แต่ชีวิตในโอลด์แทรฟฟอร์ดไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เขามีปัญหากับผู้จัดการทีม จนถูกส่งไปยืมตัวที่โบรุเซียดอร์ทมุนด์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว และที่นั่นเขาก็โชว์ฟอร์มได้ดีทีเดียว แต่ตอนนี้กลับมาที่ยูไนเต็ดเขาไม่มีแม้แต่หมายเลขเสื้อประจำตัวในห้องแต่งตัวที่เพิ่งปรับปรุงใหม่ นั่นหมายความว่ายูไนเต็ดพร้อมปล่อยเขาแน่นอนในซัมเมอร์นี้ เพื่อเคลียร์พื้นที่และงบประมาณสำหรับนักเตะใหม่ๆ ทีนี้ข่าวลือที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้คือจากลีกตุรกีครับ เบซิคตัสยักษ์ใหญ่แห่งตุรกีกำลังสนใจซานโชแบบจริงจัง โดยเซอร์ดาวอาราลีประธานสโมสรยอมรับตรงๆเลยว่า เราสนใจเขาแต่การเจรจาอาจยาก เพราะนักเตะอย่างซานโช
มักชอบทีมที่เล่นในแชมเปี้ยนส์ลีก ว้าว นั่นแหละครับ ปัญหาใหญ่ เพราะเบซิคตัสไม่ได้ไปเล่น ยู ซี แอล ในฤดูกาลนี้ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ถ้าซานโชย้ายไปเบซิคตัสเขาจะได้กลับไปร่วมงานกับโอเล่กูนาโซชา อดีตกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ตอนนี้คุมสโมสรนี้ที่ลีกประเทศตุรกี ลองนึกภาพสิครับ การ reunion ที่ไม่คาดคิดแบบนี้ จะจุดประกายฟอร์มเก่งของซานโชได้ไหม ไม่ใช่แค่เบซิคตัสเท่านั้น เฟเนบาเช่ คู่ปรับตลอดกาล ก็เคยให้ความสนใจซานโชในช่วงต้นซัมเมอร์ แต่สุดท้ายดีลไม่เกิดขึ้น ฟาบริซิโอโรมาโน นักข่าวชื่อดังที่ทุกคนรู้จักดี บอกผ่านช่อง YouTube ของเขาว่าเบซิคตัสอยากเซ็นสัญญากับซานโชมาก แต่ผมเข้าใจว่าซานโชไม่อยากไปตุรกีอย่างน้อยก็ตอนนี้ โรมาโนยังเสริมว่าถ้าถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน ซานโชยังไม่ย้ายและตลาดยังเปิดอยู่ อาจมีความเป็นไปได้อื่นๆ แต่ตอนนี้เขายังไม่ได้พิจารณาตุรกีเลย เขาอยากรอมากกว่า และมีสโมสรจากอิตาลีติดต่อมา นี่แหละครับ ประเด็นสำคัญ การจากไปของซานโชจะเป็นดราม่าชิ้นใหญ่ในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาด หันมาดูทางฝั่งอิตาลีกันบ้าง เซเรียอากำลังร้อนระอุกับข่าวซานโชเลยครับ มีถึง สาม ทีมใหญ่ที่สนใจ ยูเวนตุส อินเตอร์มิลาน และ เอ เอส โรมา แต่ยูเว่ดูจริงจังที่สุด มีรายงานว่าพวกเขาได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับซานโชแล้ว แต่ต้องขายนักเตะออกก่อนถึงจะปิดดีลได้ โรม่าเองก็ติดต่อแมนยูไนเต็ดเพื่อถามรายละเอียดการย้ายทีม ส่วนอินเตอร์กำลังมองซานโชเป็นแผน B ถ้าพลาดอาเดโมล่าลุกแมนจากอาตาลันตา ลองคิดดูสิครับ ถ้าซานโชไปยูเว่เขาจะได้เล่นกับดาวดังอย่างดูซานบราโฮวิช หรือถ้าไปอินเตอร์ก็จะเสริมแนวรับให้แกร่งยิ่งขึ้น นี่คือโอกาสที่ซานโชจะได้รีสตาร์ทอาชีพในลีกที่เน้นแท็กติกและเทคนิค แต่เดี๋ยวก่อน อย่าลืมโบรุเซียดอร์ทมุนด์สโมสรเก่าที่ซานโชเคยแจ้งเกิด พวกเขากำลังผลักดันให้ซานโชกลับมาเซ็นสัญญาแบบถาวร แต่ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ ดอร์ทมุนด์คือที่ที่ซานโชโชว์ฟอร์มได้ดีที่สุด ถ้ากลับไปที่นั่น เขาอาจจะกลับมาเป็นซานโชคนเดิมที่ทุกคนหลงรักก็ได้ สรุปแล้วครับ จุดหมายปลายทางของซานโชยังคงเป็นปริศนาใหญ่ เขาไม่อยากไปตุรกีตอนนี้ แต่ถ้าตลาดปิดและไม่มีทางเลือกอื่น ทุกอย่างอาจพลิกผันได้ การย้ายทีมครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องแค่เงิน หรือสัญญา แต่เป็นเรื่องของโอกาสที่จะได้กลับมาโชว์ฟอร์ม และพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง เอาคำถามสุดท้ายที่ผมอยากจะถามทุกคนเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะรายนี้ คุณคิดว่าจาดอนซานโชเกมาสมที่จะย้ายไปทีมไหนในซัมเมอร์นี้ ยูเวนตุส ดอร์ทมุนด์หรือเซอร์ไพรส์ไปตุรกี คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ
ข่าวต่อไปถือเป็นข่าวที่น่าสนใจแน่นอนในตลาดนักเตะของปีศาจแดง หลังจากที่มีกระแสข่าวว่ากำลังให้ความสนใจใน สอง นักเตะตัวเก่งในยุคนี้ แต่เอ๊ะ สอง นักเตะที่ว่าเขาคือใครกัน เราไปติดตามรับชมกันเลยครับ
ข่าวเด็ดจากพรีเมียร์ลีกที่ทำเอาแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใจเต้นรัวเลยล่ะครับ เพราะตามรายงานล่าสุดจากมิเกลเดลาเน่ นักข่าวชื่อดังจาก The Independent ปีศาจแดงกำลังมีความหวังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ว่าจะปิดดีลคว้าตัว สอง สตาร์ดังมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ได้สำเร็จ ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึงจานลุยจิ ดอนนารุมมาผู้รักษาประตูมือหนึ่งทีมชาติอิตาลีจากปารีสแซงต์แชงแมง และคาร์ลอส บาเลบา กองกลางดาวรุ่งพุ่งแรงจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนี่แหละครับ ถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริง แมนยูอาจกลายเป็นทีมที่น่ากลัวยิ่งกว่าเดิมในฤดูกาลหน้า มาดูกันก่อนเลยครับว่าทำไมแมนยูถึงเล็งสองคนนี้แบบจริงจัง เริ่มจากดอนนารุมมาก่อน นายด่านวัย ยี่สิบหก ปีคนนี้คือหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้เลยนะครับ เขาเคยพาปารีสแซงต์แชงแมงคว้าแชมป์ลีกเอิงหลายสมัย และยังเป็นฮีโร่ในยูโร สองพันยี่สิบ ที่อิตาลีคว้าแชมป์ด้วย แต่ตอนนี้สถานการณ์ที่ปารีสไม่ค่อยสู้ดี เพราะปารีสแซงต์แชงแมงยินดีเปิดโต๊ะเจรจาขายเขา สาเหตุหลักคือพวกเขาอยากปรับโครงสร้างทีม และแมนยูมองว่านี่คือโอกาสทองที่จะอัปเกรดตำแหน่งผู้รักษาประตู เพราะตอนนี้อังเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูหลักของปีศาจแดงกำลังเร่งเรียกความฟิตหลังบาดเจ็บ และไม่ได้ลงสนามอย่างเป็นทางการเลยตั้งแต่รอบชิงยูโรปาลีก ถ้าดอนนารุม่าเข้ามาเขาจะเข้ามาเติมเต็มช่องว่างนี้ได้แบบสบายๆเลยแหละครับ แต่ปัญหาเดียวตอนนี้คือเรื่องค่าจ้างที่สูงหลิ่ว แมนยูอาจยังกังวลว่าอาจแพงเกินไป แต่ตามรายงานในจดหมายข่าว Inside Football ของเดลาเน่บอกว่า ปีศาจแดงยังมีช่องว่างงบประมาณพอที่จะลุยต่อได้ ส่วนอีกคนคือคาร์ลอส บาเลบา กองกลางตัวรับวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากไบรตัน คนนี้คือดาวรุ่งที่กำลังมาแรงมากๆในพรีเมียร์ลีก เขามีสไตล์การเล่นที่แข็งแกร่ง ดุดันและครองบอลได้ดี เหมาะกับระบบของรูเบน อโมริมสุดๆ ที่สำคัญ บาเลบาเองก็อยากมาอยู่กับแมนยูมากๆ ความต้องการส่วนตัวไม่มีปัญหาเลย แต่ติดตรงที่ไบรตันตั้งค่าตัวไว้สูงหลิ่ว พวกเขาต้องการเงินมากกว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์ที่เคยได้จากเชลซีตอนขายโมเสสไกเซโดเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นี่คือตัวเลขที่อาจทำลายสถิติการย้ายทีมในตำแหน่งกองกลางตัวรับเลยนะครับ คำถามคือแมนยูพร้อมจะทุ่มขนาดนั้นไหม ตามรายงานบอกว่าปีศาจแดงยังลังเล แต่ถ้าดูจากสถานการณ์ พวกเขายังมีงบเหลือเฟือจากการเซ็นสัญญาในซัมเมอร์นี้ พูดถึงการเซ็นสัญญาอื่นๆของแมนยูในซัมเมอร์นี้ พวกเขาก็ไม่ธรรมดานะครับ ปีศาจแดงเพิ่งดึงตัวมัทธิอุส กุนยา ไบรอัน เมมโบโน และเบนยามินเซสโกมาร่วมทีมด้วยค่าตัวรวมกว่า สองร้อย ล้านปอนด์ แต่เดลาเน่บอกว่าดีลเหล่านี้ไม่ได้กินงบมากอย่างที่คิด เพราะโครงสร้างข้อตกลงดีมากๆ ทำให้ยังมีเงินเหลือสำหรับดีลใหญ่ๆอีก ที่สำคัญแมนยูยังวางแผนขายนักเตะส่วนเกินเพื่อระดมทุนเพิ่ม เช่นอันโตนี เจดอนซานโช อเลฮันโดร แกนาโช ไทเรลนาลาเซีย และอาจรวมถึงราสมุส ฮอยลุนด้วย ถ้าขายออกไปได้ พวกเขาจะมีพื้นที่ทางการเงินมากพอ ที่จะปิดดีลดอนนารุม่าและบาเลบาแน่นอน และที่เจ๋งคือไม่มีแรงกดดันมากนัก เพราะงบประมาณซัมเมอร์นี้ยังยืดหยุ่นอยู่
ลองนึกภาพดูสิครับ ถ้าแมนยูได้ทั้งดอนนารูม่ามาเฝ้าเสา และบาเลบามาคุมกลาง ทีมปีศาจแดงจะกลายเป็นคู่แข่งที่น่าเกรงขามยิ่งขึ้นในพรีเมียร์ลีก ลีกคัพและ เอฟ เอ คัพฤดูกาลนี้แน่นอน แฟนบอลคงกำลังลุ้นกันตัวโก่งว่าดีลนี้จะปิดก่อนตลาดปิดหรือเปล่า เพราะเหลือเวลาไม่มากแล้ว เอาละครับ มาถึงช่วงท้ายคลิป ผมมีคำถามให้ทุกคนคิดตาม คุณคิดว่าดีลไหนจะเกิดขึ้นก่อน ระหว่างดอนนารูม่าและบาเลบา หรือแมนยูควรทุ่มเงินให้ใครมากกว่ากัน คอมเมนต์บอกกันด้านล่างเลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข่าวเด็ดแบบนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดี